สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย F C พี่น้องสองฝั่งโขงที่ติดตามรับชมในช่อง วิถีคนสองฝั่งโขงอยู่กับผมเทพโยครับพี่น้อง มื้อนี้ครับพี่น้องโอ้เมื่อยหลายพี่น้องครับเมื่อยเฮ็ด เฮ็ดงานมื้อนี้แปดเก้าชั่วโมงนะครับผมเลิกจากเรียนไปเรียนแต่แปดโมงเช้าเนาะเลิกเรียนก็เที่ยง บ่ายโมงไปเฮ็ดงานพี่น้องแปดเก้าชั่วโมง อาสิอดทนเฮ็ดงานเอาจักสองเดือนพี่น้องจักสองสามเดือน เพราะว่าเดือนหน้าสิซื้อรถมือสิซื้อรถมือสองพี่น้องอยากอยากได้รถแฮงนะครับ เพราะว่าขาขับรถไปเฮ็ดงานเองมันสิง่ายนะครับบ่อยากนั่งรถเมล์นะพี่น้องนะครับมันบ่สะดวก มานี่มีหมู่เนาะหมู่ อ่าหมู่คนไทยนะครับผมเพิ่นสิขายรถมือสองนะครับ แปดพัน แปดพันเจ็ดร้อย ดอลนี่ล่ะมือสองนะครับ ก็เลยคิดอยากได้นะครับเพราะว่าตัวเองก็ไปสอบนะครับไปสอบใบขับขี่ได้นะครับ ก็เลยคิดว่าเดือนหน้าสิ้นเดือนหน้าพี่น้องเดือน เอเอเดือนหน้านะครับ ก็คือสิได้ละมานี่ครับ ก็สิได้มีแขนมีขานะครับโอเคครับพี่น้องเข้าเรื่องเลยเนาะพี่น้องครับมี F C นะครับหลายๆท่านนะครับที่เขามาติดตามช่องวิถีคนสองฝั่งโขงใหม่นะครับเฉพาะเดือนนี้พี่น้อง F C ที่เขามาติดตามใหม่ สี่พันเจ็ดร้อย Subscribe นะครับเฉพาะเดือนนี้นะครับผมถือว่าขอบคุณหลายๆนะครับที่ให้ความสนใจนะครับสำหรับ ช่องวิถีคนสองฝั่งโขงนะครับ แน่นอนครับพี่น้องหลายๆท่านที่เขามาติดตามใหม่นะครับที่ยัง เพิ่นเขามาเบิ่งคลิปย้อนหลังนะครับผมเห็นคลิปเทพโยนะครับวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลคอมมิวนิสต์ต่างๆนะครับผมค่อนข้างใช้คำพูดที่รุนแรงนะครับตรงไปตรงมาจังสินะครับผมเพิ่นก็เลยมักนะครับเกิดความสนใจนะครับกด Subscribe นะครับหรือว่ากดติดตามนะครับผมก็เลยขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับ เพิ่นถามมาหลายคนเนาะเพิ่นว่าเทพโยครับเอ เวลากลับไปลาวบ่ย่านบ่บ่ย่านคอมมิวนิสต์จับบ่บ่ย่านนั่นบ่บ่ย่านนี่บ่นะครับอย่างต่างๆนานานะครับผม ผมก็เลยสิมาตอบคอมเมนต์นะครับสำหรับ F C ทุกท่านที่เขามาติดตามใหม่เนาะผมเข้าใจนะครับอาจจะยังบ่ฮู้จักผม อ่านะครับ ทีนี้คือสำหรับผมเนาะเทพโยนะครับ ผมวิจารณ์ระบอบคอมมิวนิสต์นะครับวิจารณ์ด่ารัฐบาลคอมมิวนิสต์ด่าเฉพาะรัฐบาลนะครับไม่ได้ด่า ด่าประชาชนคนลาวนะนะครับด่าเฉพาะระบอบคอมมิวนิสต์ผู้นำคอมมิวนิสต์ลาว นะครับแน่นอนนะครับทุกคนทราบนะครับว่าช่องวิถีคนสองฝั่งโขงเป็นช่องที่ไม่เอาระบอบคอมมิวนิสต์ในสปปลาวเพราะเป็นระบอบที่ทำร้ายผมนะครับเป็นระบอบที่ทำร้ายผมนะครับหลายปีที่ผ่านมา คือทุกอย่างความเจ็บปวดที่มีอยู่ในหัวคิดสมองผมเนี่ยผมไม่เคยลืมเลยนะครับสิ่งที่คอมมิวนิสต์ทำกับผมผมจำได้ไปจนตายจำไว้จนตายเลยนะครับ ทีนี้คือผมจะบอก F C ที่เข้ามาติดตามใหม่นะว่า ผมวิจารณ์ด่ารัฐบาลคอมมิวนิสต์มานี่ หกเจ็ด ปีแล้วนะ ตั้งแต่ที่ผมอยู่ที่ประเทศไทย ผมเปิดหน้าเปิดตาผมโดนจับมาไม่รู้กี่ครั้งนะครับ ผมก็รู้สึกเฉยๆ ผมไม่ได้ตื่นเต้นอะไรเลยว่าโดนจับครั้งแรกผมจะต้องปิดหน้าปิดตานะครับ เพราะสิ่งที่ผมพูดไปมันคือความจริงนะครับ พวกคอมมิวนิสต์ ฮับบ่ได้ รับบ่ได้นะครับ จะดิ้นตายก็สิบสุดแล้วแต่พวกคอมมิวนิสต์นะครับ แต่ถ้าถามว่ากลัวกลับบ้านกลับลาวกลัวไหมกับเอคอมมิวนิสต์จะจับไหม เอฟ ซี ถามมาเยอะแยะมากมายนะครับ ผมไม่ได้ได้รู้สึกกลัวตรงนั้นเลยนะครับ เอฟ ซี ส่งแคปหน้าจอนะครับ ส่งมามีพวกคอมมิวนิสต์นะครับไปไปสร้างเอ่อสร้างเฟซนะครับ สร้างเฟซปลอมเพจปลอมนะครับ เอารูปอะไรนะมาร์กเลนิน เอารูปสัญลักษณ์คอมมิวนิสต์อะไรต่างๆนะครับ แล้วก็เอารูปผมไปตัดต่อไปโพสต์นะครับ นะครับ คิดว่าผมให้ค่า ผมไม่ได้ให้ค่าคนกลุ่มนี้เลยนะครับ เป็นคนที่ไม่มีตัวตนนะครับ ผมเห็นโพสต์แบบนี้มาไม่รู้กี่ปีไม่เห็นมีประโยชน์หาอะไรเลยนะครับ ผมไม่ได้รู้สึกอะไรนะ ขนาดตัวผู้นำคอมมิวนิสต์ยังโง่ขนาดนั้น ยังไม่มีปัญญาทำนำพาประเทศชาติเจริญได้นะครับ นับภาษาอะไรกับคนที่ไม่มีตัวตนอย่างเงี้ยนะครับ ผมไม่เคยไปคอมเมนต์ตอบ ผมไม่เคยไปนำเสนอ หรือผมไม่เคยเอาเอาเฟซกับเพจนั้นมาลงใน YouTube ผมนะเปลืองแบตเตอรี่นะครับ เปลืองไม่ได้ให้ค่าเลยนะครับ เอารูปผมไปโพสต์กี่โพสต์นะครับ เชิญนะครับ ไม่ต้องไปโพสต์ให้เสียเวลาหรอกครับ นี่แคปหน้าจอผมเนี่ย หรือว่าไปเอารูปใน Facebook ผมก็ได้ครับ ไปเอาเลย แล้วก็ไปปริ้นนะครับ ติดไว้นะครับ ทุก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 แขวงในในประเทศลาวนะครับ ทุกแขวงเลยนะครับภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ติดไว้นะครับ ติดไว้เดินถาดหลวงหลวงหลวงพระบางเวียงจันทน์นะครับสะพานมิตรภาพไทยลาวติดไว้เลย ผมไม่ได้หูซึกเอียงเลย ผมไม่ได้หูซึกเอียงนะครับ ผมเป็นคนที่ตรงไปตรงมานะครับ ผมเป็นคนตรงไปตรงมา ความจริงที่เราพูดไปมันก็คือความจริงนะครับ คุณกลัวเสียผลประโยชน์นะครับ ลูกเจ้าหลานนายนะครับ หรือเจ้าหน้าที่รัฐนะครับ กลัวเสียผลประโยชน์ก็สุดแล้วแต่นะครับ เพราะสิ่งที่ผมพูดไป ผมพูดไปแล้วผมมีความความสุขนะครับ ต่อให้พวกคอมมิวนิสต์นะครับ ลูกเจ้าลูกนายหรือคนที่เสียผลประโยชน์นะครับ มาเขียนอะไรก็แล้วแต่ด่านะครับ ในช่อง YouTube หรือในเพจผมนะ ผมขอให้คุณกดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับ กดแชร์ให้ถึงผู้ที่มีอำนาจที่สุดในประเทศลาวนะครับ ผมไม่อยากให้พวกขี้ข้านะครับ พวกขี้ข้าประชาชนธรรมดาทั่วๆไปฟังนะครับ ไม่มีประโยชน์นะครับ ไม่มีประโยชน์ อยากให้คนที่มีอำนาจได้ฟังนะครับ ไม่ใช่ขี้ข้าฟังนะครับ ไม่มีค่าอะไรเลย จะให้ผมไปตอบกลับอะไรอย่างนี้ครับ ผมลงคลิปจบปุ๊บ ผมก็ไปทำงานนะครับ ผมไปทำงานไปเล่นกีฬาไปเตะตะกร้อนะครับ ผมดูมีความสุขมากนะครับ ผมไม่ได้มาเสียเวลามานั่งตอบคอมเมนต์ ถ้าพวกคนกลุ่มนี้นะ คนกลุ่มนี่น่ะ ถ้าเก่งจริงน่ะ ผมเคยบอกหลายครั้งนะ ผมอยากฟังวิสัยทัศน์คุณ อยากฟังวิสัยทัศน์ อยากฟังความสามารถ เปิดเพจมา เปิดเฟซมา เปิด YouTube มา มานั่งเว้าคือข่อยเนี่ย มานั่งเว้าเลย รัฐบาลคอมมิวนิสต์ลาว รัฐบาลผู้นำคุณดียังไงนะครับ เว้ามาโลด ข่อยสิฟัง ข่อยสิกดแชร์ให้นะครับ ไอ้ที่ประเภทที่ไปเปลี่ยนเฟซไม่ขึ้นรูปตัวเองไปให้คนคนคนไปกดติดตามน่ะก็บ้านะครับ คนไปกดติดตามน่ะบ้านะครับ คนไม่มีตัวตนก็ไปกดติดตามเพื่ออะไรนะครับ คนกล้าจริงนะครับ กล้าจริงกล้าวิจารณ์จริงต้องเปิดหน้าเปิดตา พร้อมรับทุกสถานการณ์นะครับ นั่นคือคนจริงนะครับ ไอ้ประเภทที่สร้างเพจแล้วเอารูปคนนู้นคนนี้มาตัดต่อนะครับ ไม่ได้กระตุ้นหรอกครับ ไม่ได้กระตุ้นเลย ขนาดผู้นำลาวนะครับ คอมมิวนิสต์ลาวหมายหัวผมเนี่ย มาไม่รู้กี่ปีนะครับ ถูกจับมาไม่รู้กี่ครั้งนะครับ ผมยังรู้สึกเฉยๆนะครับ จะให้ผมไปตอบไอ้คนกลุ่มนั้นนะครับ มันเป็นไปไม่ได้นะครับ เป็นไปไม่ได้ เพราะผมมองไปที่ตัวผู้นำมันยังโง่ขนาดนั้นนะครับ จะให้ผมไปตอบคอมเมนต์พวกนี้เหรอครับ อยากตัดต่อเอารูปไปตัดต่อนู่นนี่นะครับทำไปเถอะนะครับ ขอให้กดแชร์พอ แชร์ใน YouTube ให้หน่อยนะครับ ขอสักสิบกลุ่มต่อคนอ่ามีกี่คนนะครับที่อวยคอมมิวนิสต์หนึ่งล้านคนก็กดแชร์ไป ผมชอบมากนะครับ เออถ้าอเมริกาห้ามเข้าประเทศ อ่าฝรั่งเศส ออสเตรเลีย แคนาดา เยอรมันไหนห้ามเข้าประเทศอย่างนี้ผมตกใจอยู่นะ อันนี้คอมมิวนิสต์ลาวห้ามเข้าประเทศมันเหมือนมันมีความรู้สึกเหมือนเราเหมือนเกาหลีเหนือห้ามเราเข้าประเทศอ่ะ เราก็คงอยากกลับมากกันนะนะครับ ชีวิตเราคงไม่ใฝ่ต่ำถึงขั้นตกต่ำถึงขั้นกลับไปอยู่กับพวกคอมมิวนิสต์อ่ะนะนะครับ อันนี้ผมพูดตรงๆนะ เวลาที่ผมทำไมเวลาที่ผมพูดไปบางครั้งไม่อยากพูดแรงนะครับ ไม่อยากพูดรุนแรงใน YouTube มากมายนะครับ ไม่อยากใช้คำหยาบเพราะอะไรอ่ะ YouTube มันจะติดแดง มันจะติดเหลืองนะครับ ถ้าติดแดงบ่อยๆ YouTube ก็จะถูกปิด ไม่ใช่อะไรหรอกครับ ผมก็เลยพยายามพูดเพราะๆไว้นะครับ เพราะ YouTube เนี่ยแจ้งเตือนมาหลายครั้งบางคลิปเนี่ยผมพูดแล้วผมด่าหยาบคายเกินไปบางทีถ้าเราพูดถึงพวกคอมมิวนิสต์แล้วมันขึ้นไง มันขึ้น คือมันเหมือนเอายังไงก็มันคืองัวนี่ไหมมันคืองัวคือควายนี่แหงเว้าแหงโง่นะครับ ไม่ไม่ไม่แหกตาดูประเทศเพื่อนบ้าน ไม่แหกตาว่าโลกเข้าไปถึงถึงไหนแล้วนะครับ ประเทศมันจะพัฒมันจะพัฒนาได้ยังไง ก็เอาวัวเอาควายอย่างเงี้ยมามาบริหารประเทศนะครับ ผู้นำแต่ละตัวแต่ละตัวในสปปลาวนะครับ ทุกคนก็เห็นนะครับ ว่าเรียนจบอะไรมา ไม่ได้เรียนจบอะไรมามีแต่กลุ่มนักปนักปฏิวัตินักยึดอำนาจทั้งนั้น ไม่ได้มีใครจบฝ่ายบริหาร แล้วมันจะนำพาประชาชนคนเราหกเจ็ดล้านคน อนาคตมันจะฝากไว้กับผู้นำโง่ๆอย่างนี้ได้เหรอครับ เอาผมถามหน่อยนะครับ ไม่ใช่ว่าผมพูดรุนแรงนะ ผมเป็นคนตรงไปตรงมาที่ผ่านมานะครับ ไม่ว่ากลุ่มไหนจะชอบไม่ชอบผมนะครับ ผมไม่ได้แคร์เลยนะครับ คุณไม่ได้หา ไม่ได้หาเพื่อผม คุณไม่ได้ช่วยเหลือผมนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ไม่ต้องมาแสดงความคิดเห็นนะครับ อันนี้คือหมายถึงคนบางกลุ่มนะ คนบางกลุ่มนะครับ ไม่ต้องมาสอนผมนะครับ เวลาผมมีปัญหาผมเดือดร้อน คุณไม่เคยช่วยเหลือผมนะนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เก็บความรู้สึกนั้นไว้นะครับ หรือนะครับ พยายามรักษาตัวเองไว้ อย่าเพิ่งตายก่อนเกษียณ ผมบอกตรงนะ หนึ่งปีที่ผ่านมาที่ผมไม่พูด หนึ่งปีที่ผมมาอยู่แคนาดาที่ผมไม่พูดเนี่ย ผมติดเรียนนะ ผมติดเรียน ผมไม่มีเวลานะครับ ถ้าผมมีเวลามานั่งด่านะครับ การเรียนมันก็นะครับ มันก็ตกต่ำนะครับ หนึ่งปีผ่านมาที่ผมไม่ออกมาพูดเนี่ยนะครับ ใจผมมันจะขาดอยู่แล้วนะ ไม่ได้ด่าคอมมิวนิสต์นี่ ผมใจจะขาดนะครับ ผมก็เลยจำใจที่จะต้องไม่ใช้เฟซหนึ่งเดือน เออหนึ่งปีนะครับ จนกว่าจะเรียนจบ อี เอส แอล นะครับ ไม่งั้นคือผมด่าทุกวันนะครับ ผมบอกเลยนะว่าผมไม่เคยกลัวพวกคอมมิวนิสต์แต่ผมเฉยๆนะครับ คุณจะทำอะไรก็ทำนะครับ เอารูปผมไปตัดต่อทำอะไรทำไปเถอะครับ ผมไม่ได้ให้ให้ให้ค่า ถ้าคนกลุ่มนี้เก่งจริงอ่ะ ประเทศลาวเจริญแล้วนะครับ พวกนี้อาศัยแต่เวียดนาม อาศัยแต่จีน ให้จีนให้เวียดนามล่าสุดนี่ให้กัมพูชาดึงจมูกนะครับ ให้กัมพูชาลากจูงเหมือนวัวเหมือนควายนะครับ ไม่มีสมองเป็นตัวของตัวเองไม่มีนะครับ จะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับจำไว้เลยนะครับว่าถ้าประเทศชาติเราไม่พัฒนา ประเทศไม่พัฒนายังไม่เจริญนะครับ ชีวิตการเป็นอยู่คนเรายังไม่ดีขึ้นนะครับ อย่าออกมาพูด อย่าออกมาแสดงความคิดเห็นนะครับ เพราะเขาหัวอยู่ในใจอะนะครับ เขาเห็นแล้วเขาขำที่เขาไม่ตอบโต้เขาเหมือนเขาดูตนนะครับจะบอกเขาสงสารเขาอยากให้โอกาส เพราะเขามองคุณมันด้อยกว่าเขาทุกชาติในโลกนี้คอมมิวนิสต์ในลาวคือด้อยมากๆเลยนะ สี่สิบเจ็ด ปีที่ผ่านมาการบริหารประเทศ สี่สิบเจ็ด ปีแล้วเนี่ย เห็นไหม ตั้งแต่ปฏิวัติยึดอำนาจมาตั้งแต่โค่นล้มสถาบันกษัตริย์ลาวเนี่ย ก้าวเข้าสู่ระบอบคอมมิวนิสต์เต็มรูปแบบนะครับ ก่อนปฏิวัติยึดอำนาจบอกว่าให้ประชาชนคนลาวทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกัน ทุกวันนี้เท่าเทียมกันหรือยัง มีสิทธิเสรีภาพหรือยัง ตั้งชื่อประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ประชาธิปไตยอยู่ตรงไหน คนลาวไผล่ะกล้าออกมาวิจารณ์รัฐบาล ออกมาว่าปุ๊บถือจับปรับ ประชาธิปไตยมันอยู่ตรงไหนนะครับ ไม่มี แอบอ้างตั้งชื่อให้สวยหรูนะครับแต่อำนาจอยู่ที่กูคนเดียวนะครับอันนี้คือพวกคอมมิวนิสต์นะครับผมไม่เคยเชื่อนะครับ ใครจะบอกว่าออกมาวิจารณ์รัฐบาลลาวขายชาตินะครับสุดแล้วแต่คุณนะครับ ผมไม่เคยเป็นคอมมิวนิสต์เลย ผมไม่เคยว่าผมเป็นผมไม่เคยไปร่วมกับชาติคอมมิวนิสต์กับคุณเลยนะครับ ผมเป็นตัวของผมเอง ผมไม่ได้อยู่ใต้อำนาจคอมมิวนิสต์ลาวนะ นะครับเพราะฉะนั้นผมวิจารณ์อยากอะไรก็แล้วแต่ผมนะครับฟังไม่ได้ก็ฟัง ถ้าไม่อยากฟังก็ unfollow ไปนะครับเลิกติดตามผมนะครับ อันนี้ผมบอกเลยนะไม่ใช่ว่าผมไปแคร์ไปสนใจคุณไม่ได้สนใจเลยครับอยากทำอะไรทำนะครับผมมองไปที่ผู้นำไม่รู้กี่คนแล้วนะครับตั้งแต่หลังเจ็ดสิบห้ามาเนี่ยบริหารประเทศมาสี่สิบเจ็ดปีเปลี่ยนผู้นำไปกี่คน นะครับ เปลี่ยนผู้นำไปกี่คน เมื่อก่อนเงินกีบลาวเนี่ยนะครับเงินกีบลาวเนี่ยพูดตั้งแต่หลังปฏิวัติไม่ต้องไปพูดย้อนอดีตหรอกอดีตก่อนที่จะมีการปฏิวัติยึดอำนาจตั้งแต่สมัยพระราชอาณาจักรลาวสมัยลาวปกครองในในระบอบเสรีเนี่ยเงินกีบลาวกับเงินไทยเนี่ยใกล้เคียงกันไม่ห่างกันมาก ตอนนี้ หนึ่งพัน บาทเท่ากับ ห้าแสน กีบนะครับหลังปฏิวัติยึดอำนาจมานะครับเงินกีบลาวเนี่ยแพงกว่าเงินเวียดนามเยอะ ทุกวันนี้เงินลาวกับเวียดนามแทบจะเบียดสูสีกันนะครับนี่คืออะไรครับ นี่คือผลงานของรัฐบาลคอมมิวนิสต์นะครับถามว่าก้าวหน้าหรือถอยหลังนะครับคิดเอาเองนะครับสมองเรามีเรากินข้าวนะครับอย่าให้ผู้นำโง่ๆมาดึงจมูกนะครับ โอเคนะพี่น้องเนาะขอโทษได้หลายนะครับที่เว้ารุนแรงแล้วก็เว้าคำหยาบคายนะครับ บางเทื่อ เอฟ ซี ที่เขามาติดตามใหม่นะครับต้องเข้าใจนะครับว่า เทพโยเป็นคนแบบนี้นะครับตรงไปตรงมาไม่อวยใครนะครับ ดีก็ว่าดีไม่ดีก็ว่าไม่ดีนะครับเพียงตั้งแต่ในประเทศลาวมันไม่มีใครออกมาพูดแบบแรงๆตรงไปตรงมาเปิดหน้าเปิดตาเหมือนผมมันก็เลยดูแปลกในสังคมคอมมิวนิสต์ลาวเพราะคนลาวทุกคนในประเทศลาวอ่ะ รัฐบาลบอกต้องโดยเจ้าโดยส้มเซ้ยโดยโดยเจ้าโดยโดยโดยเจ้านะครับ พูดเป็นอยู่สามพยางค์นะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ ใครที่ไม่ชอบผมนะครับพวกคอมมิวนิสต์ลาวนะไม่ว่าจะเป็นเซเลบริตี้หีแตดอะไรก็แล้วแต่นะครับ หรือลูกเจ้าลูกนายนะครับไม่ชอบผมวิจารณ์ผมนะครับสร้างเพจขึ้นมาเลยนะครับด่าผมวันละ หกเจ็ด ชั่วโมงเต็มที่เลยครับมันเป็นสิทธิเสรีภาพ ผมไม่ชอบรัฐบาลสมมุติบารักโอบามานะครับ ผมวิจารณ์ได้ครับ ผมไม่ชอบรัฐบาลที่นี่นะครับจัสจัสตินจัสตินทูโรนะครับผมก็วิจารณ์ได้นะครับ มันเป็นสิทธินะครับทุกคนมันไม่มีใครอยู่ใต้อำนาจรัฐบาลหรอกครับมันไม่มีนะครับมีแต่คอมมิวนิสต์ลาวนะครับ คอมมิวนิสต์ลาวประเทศคอมมิวนิสต์ลาวทุกวันนี้นะครับไม่ต่างจากเกาหลีเหนือนะครับ เกาหลีเหนือแห่งลุ่มน้ำโขงนะครับในความเป็นจริงผมบอกเลยนะ ไปคุณเป็นคนลาวอยู่ในประเทศลาวคุณจะรู้ว่าสิทธิคุณคืออะไร คุณไม่ต้องไปวิจารณ์รัฐบาลมากมายหรอกครับในประเทศลาวแค่คุณเดินออกไปถนน เดินถาดหลวงนะครับหรือว่า สนามพระธาตุหลวงนะครับแค่คุณพูดออกไปว่าประเทศไม่พัฒนาแค่นี้คุณก็ถูกจับแล้ว นี่เขาเรียกว่าเป็นการกดขี่จำกัดสิทธิเสรีภาพจนเกินไปไม่มีคำว่ามนุษย์เท่าเทียมกันในสปป.ลาวผมบอกเลยนะครับโอเคครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ